สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ workpoint today hashtag tag tag อี พี ที่ หกสิบห้า ค่ะ กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอีกครั้งค่ะ เมื่อลิซ่าไอดอลสาวคนเก่งจากวง BLACKPINK ได้รับบทบาทใหม่ให้เป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาสุราแบรนด์ดังเจ้าหนึ่งจากต่างประเทศ แต่ความดราม่าก็บังเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อทางเพจ เอฟ ซี ของน้องลิซ่าเนี่ยได้ถูกตำรวจเรียกพบเนื่องจากทำการแชร์ภาพในแคมเปญนี้เพราะว่าอยากจะเผยแพร่ผลงานของน้องเท่านั้น เป็นเรื่องที่อีหยังวะสุดๆ แต่ทุกคนรู้กันไหมคะว่าความอีหยังวะของกฎหมายข้อนี้มันไม่ได้มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะ แล้วจริงๆกฎหมายนี้มันยังมีความอีหยังวะอะไรซ่อนอยู่อีกบ้างก็ไปฟังทั้งหมดได้ในคลิปนี้ค่ะ เรามาเริ่มที่กฎหมายควบคุมการโฆษณาแอลกอฮอล์ของไทยค่ะว่าเขากำหนดไว้ว่ายังไงบ้าง มาตรา สามสิบสอง ของกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บอกว่าห้ามโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือแสดงเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือชักจูงผู้อื่นดื่มโดยทางตรงหรือทางอ้อมและกฎหมายนี้มีอายุความ ห้า ปีตั้งแต่วันที่กระทำผิด แต่ในส่วนของทางเครือข่ายเฝ้าระวังธุรกิจสุราบอกว่าสิ่งที่กฎหมายทำเนี่ยเขียนไว้อย่างชัดเจนเลยนะว่าห้ามทำอยู่สองอย่างข้อแรกก็คือห้ามโฆษณาเพื่อประโยชน์ทางการค้าข้อสองห้ามโพสต์ภาพขวดเหล้าเบียร์บรรยายข้อความโพสต์อวดอ้างสรรพคุณหรือจูงใจและประชาชนทั่วไปก็ไม่ได้ผิดมาตรา สามสิบสอง เรื่องการโฆษณาเหล้าเบียร์กันง่ายๆหรอกแค่ต้องระวังว่าเวลาที่เราจะโพสต์เนี่ยจะต้องไม่เห็นตราสัญลักษณ์ชื่อหรือต้องไม่เขียนอวดอ้างสรรพคุณหรือจูงใจผู้อื่นแค่นั้นเองส่วนการพิมพ์คำว่าเบียร์ขวดแก้วกระป๋องโดยที่ไม่เห็นยี่ห้อแล้วก็ไม่ได้ทำไปเพื่อประโยชน์ทางการค้าเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ทำได้นะเจ้าหน้าที่จะเอาผิดก็ต่อเมื่อมันเป็นเคสของการโฆษณาหรือจูงใจให้ผู้อื่นเข้ามาดื่มด้วยเท่านั้นส่วนกรณีเซเลบคนดังที่รับจ้างรีวิวเครื่องดื่มต่างๆค่ะแล้วมีการโพสต์รูปที่เชื่อมโยงไปถึงแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งอันนี้ถือว่ามีความผิดมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน ห้าแสน บาทและปรับขั้นต่ำ ห้าหมื่น บาทขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือถ้าอยากจะต่อสู้คดีในชั้นศาลก็สามารถทำได้เช่นกันสุดท้ายก็คือภาพเก่าที่เคยลงในโซเชียลมีเดียแล้วถ้าไม่เกินห้าปีและมีคนส่งข้อความร้องเรียนมาอันนี้ก็ยังสามารถโดนคดีได้อยู่เหมือนเดิมนะคำถามต่อมาที่น่าสนใจต่อสังคมค่ะคือการแบนโฆษณามันช่วยให้การดื่มลดลงได้จริงหรอคำตอบคือไม่รู้ค่ะคือมันมีงานวิจัยที่ออกมาว่าการแบนโฆษณาเหล้าเบียร์เนี่ยช่วยลดการกินเหล้าของกลุ่มวัยรุ่นในอเมริกาได้ราวๆ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยอีก สิบสาม ชิ้นให้การสนับสนุนว่าการที่กลุ่มวัยรุ่นพบเห็นโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสื่อต่างๆตั้งแต่นิตยสารไปจนถึงซุ้มขายเบียร์ตามงานเทศกาลกีฬาหรือตามงานเทศกาลดนตรีสิ่งเหล่านี้มันทำให้วัยรุ่นน่ะอยากดื่มแอลกอฮอล์มากขึ้นและสุดท้ายคือทางองค์การอนามัยโลกเองก็เคยออกมาแนะนำว่าการกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆที่เคร่งครัดในเรื่องของการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยสามารถช่วยลดปริมาณนักดื่มได้จริงๆแต่ค่ะมันก็มีนักเศรษฐศาสตร์อีกหลายคนจากหลายประเทศทั่วโลกออกมายืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าการควบคุมการโฆษณาเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกจากงานวิจัยแล้วเขาไม่พบการเชื่อมโยงกันระหว่างการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับปริมาณการบริโภคเลยแถมยังพบว่าไองานวิจัยต่างๆก่อนหน้านี้ที่บอกว่าถ้าแบนโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วจะทำให้มีคนบริโภคแอลกอฮอล์ลดลงอ่ะมันเป็นการใช้เครื่องมือเก็บสถิติแบบสมการถดถอยเชิงเส้นคือมันไม่สามารถบอกได้ว่า การที่คนเห็นโฆษณาแอลกอฮอล์แล้วจะทำให้อยากดื่มหรือเปล่า มันแค่บอกว่าคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เคยเห็นโฆษณาพวกนี้แค่นั้นเลย หลังจากรับรู้ข้อมูลกันไปแล้วเรามาเข้าสู่เรื่องอีหยังวะของกฎหมายข้อนี้กันค่ะ ความอีหยังวะที่หนึ่งถึงแม้ว่าการแบนการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะยังไม่ได้มีผลที่แน่ชัดว่ามันสามารถช่วยลดปริมาณนักดื่มได้จริงหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือมันสามารถลดการแข่งขันทางการตลาดของแบรนด์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แน่นอนค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อสมัยอดีตอันไกลโพ้นค่ะ ประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้มีการกำหนดกฎหมายใดๆ เกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนทุกบ้านสามารถต้มเหล้าเบียร์ดื่มเองได้หมดเลย หรือว่าถ้าบ้านไหนทำแล้วเฮ้ยสูตรนี้อร่อยก็สามารถต้มขายได้ด้วย ไม่มีปัญหาและไม่ต้องขออนุญาตใคร จากนั้นต่อมาไทยก็มีการกำหนดกฎหมายที่เกี่ยวกับคุณภาพสินค้าต่างๆ ขึ้นเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการใช้งาน ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สุราก็เป็นหนึ่งในสินค้าที่ถูกกฎหมายควบคุมไว้ค่ะทำให้ชาวบ้านเนี่ยไม่สามารถต้มสุราเพื่อกินเอง หรือว่าเพื่อจำหน่ายได้อีกต่อไปละเพราะเขาไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือในการผลิตที่ผ่านมาตรฐาน แล้วก็ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการขอใบอนุญาตค่ะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาที่การขายเหล้าเบียร์เนี่ยเป็นเรื่องของนายทุนเจ้าใหญ่ only ไม่ใช่เรื่องของชาวบ้านอีกต่อไป บริษัทขายเหล้าเบียร์ก็เริ่มมีการออกแคมเปญทางการตลาดออกมาแข่งขันกันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาตามสื่อต่างๆ โปสเตอร์ โทรทัศน์หนังสือพิมพ์วิทยุ เพราะตลาดเหล้าเบียร์มันใหญ่มาก ยังไงคนก็กินกันทุกจังหวัด ดังนั้นค่ะชาวบ้านก็จะได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของแบรนด์เหล้าเบียร์เราเนี่ยผ่านไอโฆษณาในสมัยนั้นนั่นแหละ จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งค่ะ ประชาชนธรรมดาชาวไทยคนหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเบื่อจังเลยทำไมเหล้าเบียร์ในไทยมันมีไม่กี่ยี่ห้อเอง ไม่เห็นเหมือนในต่างประเทศเลยที่โหแค่เบียร์ก็มีเป็นร้อยกว่าชนิดละเขาก็เลยมีความคิดว่าเอองั้นเราทำเบียร์ขายเองดีไหมก็เริ่มไปศึกษาหาความรู้เรื่องเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เรื่องคุณภาพการผลิตจากต่างประเทศ เรื่องการควบคุมคุณภาพการผลิต แล้วก็เริ่มกระบวนการผลิตในต่างประเทศค่ะ เนื่องจากไทยเนี่ยมีข้อจำกัดในเรื่องของกฎหมายภาษีอยู่ หลังจากนั้นพอผลิตเบียร์พวกนี้ได้แล้วเขาก็ส่งกลับมาขายในประเทศไทย แล้วก็เริ่มทำการตลาดเพื่อให้คนไทยได้รู้จักสินค้าที่เขาผลิตให้รู้จักเบียร์ชนิดใหม่ที่เขาเพิ่งจะคิดค้นขึ้นมาแล้วเขามั่นใจว่ามันอร่อยมาก โดยเริ่มจากการทำการตลาดออนไลน์ค่ะ เพราะว่ามีต้นทุนที่ต่ำแล้วก็สามารถเจาะกลุ่มเป้าหมายได้ชัดเจน แต่หลังจากนั้นเขาก็โดนตำรวจจับในข้อหาโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดนปรับแล้วก็ไม่สามารถทำการตลาดใดๆอื่นๆได้อีกนอกจากเอาไปวางขายตามร้านเบียร์ สุดท้ายก็ไปไม่รอดค่ะ เพราะถึงเบียร์เขาจะอร่อยแค่ไหน แต่มันไม่มีคนรู้จักสินค้าของเขาว่ามันคืออะไรเบียร์ชนิดนี้มีความพิเศษยังไง และไม่มีช่องทางอะไรเหลืออีกให้เขาทำการตลาดเลย ตลาดเหล้าเบียร์มันก็เลยยังเป็นของแบรนด์นายทุนที่ประชาชนรู้จักแล้วจากการโฆษณาเมื่อสมัยก่อนแค่นั้นเลย พูดง่ายๆอีกภาษาหนึ่งก็คือกฎหมายการควบคุมการโฆษณาเหล้าเบียร์เนี่ยมันเป็นเหมือนแต้มต่อของนายทุนนะเพราะปัจจุบันไทยไม่อนุญาตให้ผู้ผลิตเหล้าเบียร์เจ้าใหม่ๆสามารถทำการตลาดด้วยวิธีไหนได้เลย และประกอบกับว่ามันไม่ได้เคยมีงานวิจัยไหนยืนยันชัดเจนเลยว่าการแบนการโฆษณาเหล้าเบียร์เนี่ยมันทำให้ปริมาณการบริโภคเหล้าเบียร์มันลดลงจริงๆอย่างความมีอย่างว่าอย่างที่สองค่ะไม่ใช่แค่การโฆษณาเท่านั้นแต่การรีวิวก็ไม่ได้รับอนุญาตเช่นกันในประเทศนี้จ้าคือมันมีหลายเคสค่ะที่เพจต่างๆทำการรีวิวเบียร์ที่ตัวเองชอบลงโพสต์แล้วก็บรรยายว่า เบียร์ตัวนี้มี story ยังไงรสชาติยังไงหมักบ่มมายังไงแต่เพจพวกนี้ก็โดนเจ้าหน้าที่แจ้งจับแล้วก็โดนปรับไปโพสต์ละ ห้าหมื่น บาทนะคะอ่ะแต่อันนี้มันก็พอเข้าใจได้เจ้าหน้าที่เขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเพจเหล่านี้รับสปอนเซอร์เบียร์มาหรือเปล่าแล้วก็เลยมาโพสต์เนาะแต่ค่ะมันก็เคยมีเคสของคนที่ถ่ายคลิปตอนไปกินบาร์เบียร์ที่ญี่ปุ่นแล้วเอามาลงใน YouTube แล้วโดนเจ้าหน้าที่แจ้งจับเพราะเจ้าหน้าที่ให้เหตุผลว่าคลิปนี้ทำให้คนที่ดูรู้สึกอยากบินไปกินเบียร์ที่ญี่ปุ่นหรืออีกเคสหนึ่งค่ะเหล้ายี่ห้อหนึ่งเคยทำซีรีส์ออกมาเป็นแคตตาล็อกเฉพาะของ Game of Thrones ก็คือเป็นเหมือน Limited Edition ของเขาแล้วก็มีเพจหนึ่งเนี่ยเอามาโพสต์ถึงซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็โพสต์ประมาณว่าเฮ้ยซีรีส์เรื่องนี้มันเจ๋งมากเลยนะถึงขนาดว่าเหล้ายี่ห้อดังยี่ห้อนี้เอาไปทำเป็นซีรีส์ Limited เฉพาะของ Game of Thrones เลยปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็จับอีกเหมือนกันทั้งๆที่ไอ้เหล้าตัวนี้ไม่มีขายในไทยนะแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าผิดเพราะว่ามันทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าอยากบินไปซื้อเหล้ากินที่สกอตแลนด์ฟังแล้วขำใช่ป่ะแต่ความจริงมันไม่ขำนะเพราะคนโพสต์เขาเสียค่าปรับ ห้าหมื่น จริงๆนะแล้วเคสแบบนี้เราสู้คดีได้ไหมอ่ะคือที่ฟังมามันก็ดูอีหยังวะมากจริงๆอ่ะเราควรจะมีสิทธิ์ต่อสู้ในชั้นศาลสิสู้ได้ค่ะตามกฎหมายแล้วมันบอกว่าสู้ได้แต่มีคนคนนึงเขาไปลองสู้คดีละปรากฏว่าค่าประกันตัวครั้งเดียว หนึ่งแสน บาทใช่ค่ะแค่เขาเขียนรีวิวว่าเบียร์อร่อยเขาเสียเงิน หนึ่งแสน บาทในขณะที่เคสตำรวจที่ขับรถชนหมอกระต่ายอ่ะค่าประกันตัว ห้าหมื่น บาทเองนะความเอียงวะที่สามค่ะโทษปรับสูงกว่าเมาแล้วขับทุกคนรู้ไหมคะว่าในประเทศของเราโทษของการเมาแล้วขับเนี่ยค่าปรับอยู่ที่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทแต่การโพสต์ภาพเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยค่าปรับขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะนอกจากนี้ยังมีค่าปรับรายวันวันละ ห้าหมื่น บาทด้วยคือถ้าสมมุติว่าโพสต์แล้วยังไม่เอาลงอ่ะเกินยี่สิบวันก็คือค่าปรับเป็นล้านแล้วอ่ะความพีคยังไม่จบเพียงเท่านั้นค่ะเพราะไอ้ค่าปรับที่ว่าเนี่ยมันมีการแบ่งเป็นรางวัลนำจับด้วยคือเหมือนปรับมา ห้าหมื่น บาทอ่ะคนที่แจ้งเบาะแสหรือว่าเจ้าหน้าที่อ่ะจะได้รางวัลนำจับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเงินจะเข้ากระเป๋ารัฐแค่ หนึ่งหมื่น บาทส่วนที่เหลืออีก สี่หมื่น บาทจะเข้ากระเป๋าคนแจ้งเบาะแสหรือว่าเจ้าหน้าที่สิ่งนี้เองค่ะมันทำให้เกิดเป็นอาชีพใหม่เป็นนักเดินสายถ่ายรูปแจ้งเบาะแสพวกนี้เพื่อหวังส่วนแบ่งจากเงินค่าปรับมีข้าราชการเกษียณอายุคนนึงเขาตัดสินใจเดินทางทั่วประเทศเพื่อที่จะไปตามถ่ายรูปไอ้เบาะแสพวกนี้แล้วสุดท้ายวันนี้เขาตั้งตัวได้ซื้อบ้านซื้อรถได้อะทำไมฉันไม่รู้จักอาชีพนี้มาก่อนล่ะแล้วเวลาที่เขาไปเดินสายถ่ายรูปกลุ่มเป้าหมายคือใครก็พวกตามร้านอาหารร้านลาบต่างๆอะค่ะในช่วงปีหกสองเราจะพบว่ามีข่าวร้านลาบถูกตำรวจจับในข้อหานี้เราต้องจ่าย ห้าหมื่น บาทเยอะมากเคสหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินคือร้านลาบของลุงยาวสาเหตุที่เขาโดนเนี่ยเนื่องจากเจ้าหน้าที่บอกว่าในเมนูของลุงยาวอ่ะมันมีภาพเบียร์อยู่หลายชนิดถือว่าผิดกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาตราที่สามสิบสองและสาเหตุที่ร้านลาบพวกนี้โดนบ่อยเพราะว่าเขาเป็นชาวบ้านที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องกฎหมายอะไรค่ะพอมีเจ้าหน้าที่มาเขาก็กลัวละยอมจ่ายให้จบๆไปแต่ถ้ามันเป็นร้านอาหารใหญ่ๆที่เขาสู้คดีอ่ะเขาไม่ยอมจ่ายง่ายๆมันก็ไม่จบไงส่วนใหญ่เขาก็เลยไปแจ้งพวกร้านลาบร้านชาวบ้านพวกนี้ความเอียงวะที่สี่ค่ะลิซ่าถือเหล้าเบียร์ต่างประเทศได้แต่ถือเหล้าเบียร์ไทยไม่ได้ประเทศไทยเนี่ยมีกฎหมายห้ามโพสต์รูปเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใช่ไหมแต่ว่าลิซ่าไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรเพราะว่ากฎหมายของเกาหลีไม่ได้กำหนดไว้ว่าห้ามโพสต์ภาพเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่ที่ทางเพจ เอฟ ซี ของลิซ่าโดนเรียกสอบเพราะว่าเขาอ่ะเป็นคนนำภาพมาโพสต์อีกทีนึงพูดง่ายๆก็คือถ้าภาพเนี้ยถูกโพสต์ในไทยอ่ะยังไงก็จะโดนเรียกสอบแต่กลับกันค่ะถ้าคนที่เป็นเจ้าของเพจเนี้ยเขาอาศัยอยู่ในเกาหลีอันนี้ถือว่าเขาไม่ผิดกฎหมายนะถึงแม้ว่าโพสต์พวกนี้จะให้ชาวไทยเห็นก็ตามหรือเอาให้ง่ายกว่านั้นค่ะบริษัทเหล้าเบียร์ของต่างประเทศสามารถยิง ad เข้ามาในไทยได้โดยไม่ผิดกฎหมายทำการตลาดกับคนไทยได้ชิวๆเลยแต่ในขณะที่บริษัทเหล้าเบียร์ของคนไทยไม่สามารถทำแบบนั้นได้เพียงเพราะว่าพื้นที่ยิง ad มันยิงมาจากประเทศไทยหรือเอาให้ง่ายกว่านั้นค่ะการโฆษณาเหล้าเบียร์ออนไลน์สามารถทำได้ถ้าไม่ได้ยิง ad มาจากในประเทศไทยมันกลายเป็นว่าแบรนด์ต่างประเทศหรือแบรนด์ไทยใหญ่ๆเนี่ยเขาเลือกที่จะไปตั้งจุดยิง ad อยู่นอกประเทศแล้วยิง ad เข้ามาให้คนไทยทำการตลาดกับคนไทยได้โดยไม่ผิดกฎหมายเพราะแค่สถานที่ตั้งเครื่องยิง ad อะมันไม่ได้อยู่ในไทยแค่นั้นเลยเว้ยแต่ว่าแบรนด์เล็กๆทำไม่ได้ไงเพราะเขาไม่มีเงินทุนไปยิง ad จากต่างประเทศเข้ามานะและด้วยความอีหยังวะต่างๆที่เรากล่าวมาค่ะมันก็เลยทำให้กฎหมายการแบนโฆษณาเหล้าเบียร์เนี่ยเนื่องจากมันเป็นกฎหมายที่ขึ้นกับดุลพินิจของเจ้าหน้าที่แล้วก็ไม่ได้มีขอบเขตการทำผิดที่ชัดเจนแน่นอนก็เลยถือเป็นกฎหมายมาตราหนึ่งที่เขาพยายามจะรณรงค์ให้ยกเลิกกันอยู่ณตอนนี้นะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของกฎหมายห้ามโฆษณาเหล้าเบียร์ในประเทศไทยทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้นะคะและเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปข่าวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe workpoint today ไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะส่วนใครที่อยากไปเจอเนมต่อก็ไปตามเนมได้ที่ช่อง nailname Hashtag นะสุดท้ายค่ะคลิปนี้เราไม่ได้จะบอกว่าเหล้าเบียร์เนี่ยมันดีหรือไม่ดีนะแต่เราแค่จะบอกว่าไอ้กฎหมายตัวเนี้ยมันมีช่องโหว่ทางกฎหมายอยู่และช่องโหว่พวกเนี้ยมันทำให้ประชาชนคนธรรมดาเสียประโยชน์นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะบ๊ายบาย
Explainer สองพันยี่สิบเอ็ด เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง หนังสือรวมสรุปเหตุการณ์ตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด คดีผู้กำกับโจ้สุดสะเทือนขวัญ ความเคลื่อนไหวในรัฐบาลขย่มเก้าอี้นายก การชุมนุมของกลุ่มเยาวชน น้องเทนนิส ข่าวดีของคนทั้งประเทศ Explainer สองพันยี่สิบเอ็ด เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง ทั้งเรื่องราวในไทยและต่างประเทศ บันทึกทุกบริบท ตั้งแต่ต้นจนจบกับขวบปีแห่งความหวังของคนทั้งโลก หนังสือเล่มแรกโดยกองบรรณาธิการข่าว workpoint Today สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทาง Lazada และ Shopee พิมพ์คำว่า Explainer เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง หรือค้นหาผ่านชื่อร้าน พิมพ์คำว่า workpoint Today